แล้วสรุปเสียใจไหมเนี่ย
ไม่
เหรอ
เขาไม่ตาย คุณแผนไปชุบชีวิตนารู้เลยไม่ ไปที่ถ้ำอะหน้าตาแบบนั้นอะนารู้เลย
อะไรนะ
มึงจะอะไรตอนนี้
<laughs> ทำไมนะ
ส่งมาเลยตอน
สรุปว่ายังไง แม่วันทองยังไม่ตายเหรอ อะ ตัวอาบอกว่าไงนะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อตัวเองอะ
ทำไมล่ะ
ก็หมูยังไม่ตายอะ
เดี๋ยวลองดูก่อนเมื่อกี้อาจจะเป็นวิญญาณก็ได้ ฮะ
ยังไม่ตาย
อะไรนะ
บอกแล้วไม่เชื่อ
แล้วทำไมถึงแล้วโนอาคิดว่ายังไงทำไมถึงไม่ตาย บางคนเขาก็จะอายุยืนได้ จบแล้ว